ครับสวัสดีพี่น้องเฮานะครับสุขุสุคนนะครับ ครับมือนี้ก็เป็นมือวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง ครับวันอาทิตย์นะครับแอดจะมาลงเป็นแนวทาง ลาวพัฒนา ของงวดประจำวันจันทร์นะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่เจ็ดนะครับพี่น้อง <coughs> ครับตัวเลขของท่านอาจารย์นะครับมาแล้วนะครับเนาะ ตำลาวนะครับชุดตำลาวนะครับ ครับเป็นเลขสูตรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขสูตรนะครับเนาะ จันทร์ที่เจ็ด เมษายน ครับลาวพัฒนานะครับ ครับสายวิ่งสายลูดเนาะครับเนาะของท่านอาจารย์นะครับ เอาตัววิ่งตัวลูดของเพิ่นนะครับรอบนี้นะครับ สองตัวนะครับเลขวิ่งนะครับ ครับวิ่งศูนย์กับแปดนะครับพี่น้องซี่ วินสี่ตัวนะครับ ครับศูนย์แปด <coughs> ครับศูนย์แปดแปดเก้านะครับ ชุดจับคู่นะครับพี่น้อง ศูนย์แปดนะครับ แปดเก้านะครับ ครับศูนย์แปด แปดเก้านะครับชุดจับคู่นะครับ ครับถ้ามาเบิ้ลนะครับอาจารย์บอกว่านะครับถ้ามาเบิ้ลนะครับ <coughs> แปดแปดนะครับพี่น้องซี่ ครับสำหรับแนวทางของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะก็มีอยู่ สี่คู่นะครับเอาเหลืออยู่คู่หนึ่งนะครับพี่น้องซี่ก็คือ <coughs> ศูนย์เก้านะครับพี่น้อง ครับศูนย์เก้านะครับ ครับอาจารย์ให้มาสี่คู่นะครับอาจารย์บอกว่ามีโอกาสมาได้ทุกตัวนะครับเนาะ <coughs> ครับส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับเด่นทั้งศูนย์ทั้งแปดนะครับพี่น้องศูนย์ กับแปดนะครับเพราะว่าเลข วิ่งของอาจารย์เพิ่นให้ศูนย์แปดแปดเก้านะครับแสดงว่าเด่นที่แปดเด้อพี่น้องซี่ ครับแสดงว่าเด่นที่แปดนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งใน ข้อมูลของอาจารย์สักก่อนนะครับเพิ่นเด่นตัวใดนะครับเนาะ อ่ะเพิ่นเด่นให้ทั้งสองตัวนะครับพี่น้องระหว่างศูนย์กับแปดมานำกันนะครับเพิ่นบอกวางสันเนาะ ครับแนวทางของท่านอาจารย์ก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ ครับก็หวังว่านะครับเชียร์ให้พี่น้องเฮานะครับ แก้มือให้พี่น้องเฮาได้นะครับรอบนี้นะครับอาจารย์เพิ่นบอกวางสันนะครับ ครับส่วนตัวเลขก็แอดก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับเป็นสื่อกลางแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเฮานะครับ ครับสิเข้าสิรุดนั่นนะครับแอดก็บ่ได้การันตีนะครับพี่น้องซี่ เอาก็ขอให้เข้าก็ขอให้แตกก็ขอให้ปังนะครับ ภาวนาให้แตกซี่โตนะครับพี่น้อง ครับสำหรับแนวทางของท่านอาจารย์หอเวียงจันทน์เนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แอดเอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ครับช่วงนี้ก็ ช่วงหน้า เขาเทศกาลนะครับ <coughs> ปีใหม่ไทยนะครับพี่น้องที่เขา วันสงกรานต์เนาะครับเนาะก็ พี่น้องเข้าเดินทางนะครับก็ เดินทางจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับขึ้นมาบ้านก็ให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับพี่น้องท่านที่ กลับบ้านกลับซองไปทางใดเดินทางไกลทางไกลเนาะครับเนาะก็ ขอให้บุญ พระแม่ธรณีนะครับนำกลุ่มนำคล้องสุขุสุขคนนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ